สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลนะคะ วันนี้พามาชม Toyota Revo นะคะ สีภายนอกว่าสวยแล้วนี่เนเน่เปิดให้ดูภายในรถก่อนเลย เปิดให้ดูภายในรถก่อนเลยนะคะ สีแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ เอาไปทำมาบอกเลยว่าโคตรสวยทุกคน ข้างนอกสีน้ำเงินข้างในสีเบจเบจเหลืองๆนะคะ สวยมากให้ดูสีสิ นี่นะคะ สวยมาก ใครชอบสีแบบนี้นะเนเน่บอกเลยค่ะว่าต้องรีบจัดรีบจอง คันนี้นะคะได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ มีปุ่ม power mode eco mode นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แล้วก็ multi function จ้า ลูกค้าสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ นี่เนเน่ให้ดูสีคันนี้นะ เป็นตัวยกสูงนะคะ หรือว่าตัว Prerunner นะคะ มีบันไดด้านข้างมาให้เป็น smart cab cab เปิดได้ด้วยนะ นี่นะคะน็อตเนิร์ดนะคะ สวยมากรอยองรอยอาร์คจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เลย อันนี้เป็นรถบ้านนะคะ ลูกค้านำมาขายให้ที่เต็นท์เมื่อเช้าเลยค่ะ สดๆร้อนๆเลย ขออนุญาตปิดจ้าเดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องกันค่ะว่าคันนี้นะคะ ห้องเครื่องสวยหรือเปล่า ตามมาเลยตามมาเลย ให้ดูตั้งแต่ตาไฟคันนี้นะคะ ได้ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะ ดวงไฟนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ทุกคนตาไฟใสๆเลยค่ะ ใช้งานกันได้ยาวๆ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะ ดูตัวนี้ สีน้ำเงินกระจังหน้าแบบ Rocco นะ โคตรสวยเลยทุกคน ใครชอบหน้าเหมือนหน้า Rocco นะคะ ต้องมาจัดคันนี้เลยเน่ๆให้ดูตั้งแต่คันหน้าค่ะ คันหน้าเดิมๆ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอเลยนะทุกคนไล่มาเลยค่ะ ไล่มาเลย แผ่นเพจยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ แล้วก็ตัวกระโปรงนะคะ ฝากระโปรง รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่นะคะ ตัวผ้ากันความร้อนก็ยังอยู่สวยๆเลย ใครอยากได้คันนี้นะ ให้โทรเข้ามาหาเนเน่เดี๋ยวเนเน่ขออนุญาตปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาบอกรายละเอียดคันนี้ให้ค่ะ เฮ้ย ยืด โอเค นี่ค่ะ ให้ดูสีรอบคันเลยนะคะ สวยมาก กระจกมองข้างคันนี้นะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วด้านล่างนะคะ เป็นสีดำ มาดูกันที่ล้อค่ะ คันนี้นะคะ ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยจาก toyota เลยนะ ยางนะคะ ได้เป็นยาง Bridgestone นะ ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ เข้ามาจากเจ้าของเดิม แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยดอกยางมันก็ไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะเนเน่ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้งสี่เส้นนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้งสี่เส้น ติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีด้วยรอบคันค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่ฟรีด้วยรอบคัน ที่จับประตูตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะ ที่เปิดประตูตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ ให้ดูด้านหลังสวยๆเลย เดินมาสีรอบคันคือสวยมากนะคะ ตัวนี้ทุกคนที่จับด้านหลังเป็นโครเมียมไม่พอ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ มีกล้องมองที่ด้านหลังมาให้ด้วย ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ด้านหลังเลย อ่ะ เปิดให้ดูแม็กไลเนอร์กันหน่อยค่ะ แม็กไลเนอร์เดิมๆ สวยมาก ร่องรอยการใช้งานโคตรน้อยนะคะ และให้ดูที่ด้านข้างทุกคน ด้านข้างนะคะ รอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ ดูเพื่ออะไร เช็คว่ารถนะคะ มีการดัดแปลงสภาพหรือมีการชนมาหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตรงนี้นะคะ มันต้องใช้หุ่นยนต์ในการทำนะ จากโรงงานเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีแสดงว่านะคะ โดนชน มันเป็นการสันนิษฐานนะ เป็นการสันนิษฐานนะว่าโดนชนหรือทำสีมานะคะใครอยากได้คันนี้นะคะ โทรหาเนเน่โดยตรงได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก จ้า ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะคะ และช่องทางการติดต่ออื่นๆเนเน่ขึ้นให้ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ รอบหน้าอยากดูรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์ขึ้นมาให้เนเน่เลย เนเน่รออ่านอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้สำหรับวันนี้ค่ะ เนเน่ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้าน รถมือสอง รถสวยๆแบบนี้ให้นึกถึงเนเน่นะคะสมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เนเน่นะจ๊ะ สวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ